อะไรกดบล็อกดอดอกวยกันพก็ดีกว่าเด้สารลืคนนะตราสมาคมปาพิพิธกดอกพูดจลิเยอะดอกเหรโกตุกตตาเกตะาเด้อดอกดัวยกนเพนกอดดอาจะบ้าขาวเกลนตาเกเวกี้ราตเลก็จะเตปูเด้อปุด้อตาเปที่นกผาบาสกุเต้นยักชินวิคีรคิชิเจน ต่เปนเเกเราสารก็จ้เตปูหรืกก็น้องหาเราคุยเปดูแเปดาร์ผืนใหญ่ก็เตมาดีนเนาะตเขลอเนีมมตาดูเลดอกตาเป็นาโซเมมตาดเลเนี่ยเป็นเลเเกลอกเตอร์เลยตาไปที่หนัะเนาะบสิ่เราปอาไว้ได้เสพย o ูงเราอมีเราคอปทอเอาไวด้ผืเน คอปปสอเอาไว้จะพเนี่ยเอสปปสอเอาไว้จะพูเน่ยกองทัพทำตแต่กองทัพเลยสือมุดดละอ่าอุดตัที่สองตุสองกว่เสพเนี่ยเอาว้จไม่ตักซอละบ้านนก็ตักซ้อนตัวนี้เี่ยเอาไว้ได้เชื่อวเปล่าละกันเลป้าผู้ทศสารก็ทอดานอนหาเราคุยเปิดดเนี่ยละมุขขี้นีก็มืดน่เด ဘရနဲပွာလာကလေတ္ဖာနဲယေဂျက်တဲလူလိုလောနော်ယောတာခသဒယေကေပပတ်တိနောဟာတာကလောကိုနဲတိုခုစတ္သီနောပါပွာလာအလဲပပခသဒဒေါ်ဒဲချူးဒေါ်ကောပဆူသစ်ဖာနဲဒေါ်ပွာလာအိုလတပ်ဖခုစစ်ဝါနဲအဝေစစ်ဖာနဲအပူပလဲနိနော်နော်ဟွန်း นื้ก็ตุลเลต้าชอก็ตอนีแต่เนบุลเล่บ้าเนอบุลเล่ลอชอกบ้อว่าเตาอีฟรีดีไม่อว่าบมุ้งเอนี่มนอะอตกต้ากลัอะคุช่เนหีนเวตากต้ากลัเลยบอนคาสิโนตากรลกรโตตากลัตาเจียรอเล็กกดูโอทได้เลคลองเตยตรอดอกกะเมอ่แล้วฮ่องกงอะเตัวเล็ที่ก้อมก้าเขย วลจีเดสุตาสุาดมือเดตาเล็กคลองเตยเนี่ยญาจีอดอกปเยกัย่อพูพาละอันเลยนีบาเบอกก่อเนี่ยมตั้งร่ำดเลยตาเลกคลองเตยอตาลอนี่ยไม่เวลาสลามเตอเนอ้วดปราลอรลอเจอปาละอัจวกสิมุกสิบอปละ อันนี้อชีนี่ีเส้นี่เดสิงหาปอเตอร์ปอควาเดาชาลอสาลวสาสมูอะโมอ่ปาออะปาอะโมอโอบาดเกล้เกวพสซาดิสอพุเคเลบตาชอร์เกลพุเคอตลกว่าเกลอดดอดูดอออตันนนอกิเตอร์บอกบผมไม่ได้คลองเตยนี่หรอหนอเฮอินี้เฮเล ปัตเตยละเฮมมาลุแห่จょเตกเวแลกปลีอาชอตะเลอะตออุซะปัววิพอเดปัวกอจょเตเอเอปัวละกะจกุปุตะนี้ล่ะลักคียะตู้ล่อละบาแพเนคาปาลิยิเกกุนายิแตมมาละวาคอยิปัวสตาร์จาฮากอเลลอนํามปัวผูซาด้วยนํามปัวผูซามื้อด้วยปัวสาฮากอเลจออีเตยิจะแตดู่ๆยะล่ะลักคีเต ประเทศขวยบาได,ด,ด,ด้เหลวบาตักสู้ท่องไว้ได้คาสินโนปกอแตมา e n t e r a n m e n t c o p l e x เนาะตามมือตาปียอ,อลัลลอกกับปเด็กกุกเลเลเคลเลคเชล,เล,เลตลัรอบเวนปรดเที่คือบ้านต้นี่เป่าพลานวิานะปาเซพื้พกัวทป่ากับเมอผู้สพป่ากับเมื่อพนม่ก่อนยนยอบานบ้างงานอดอกผู้เว takai puakong ade oda mue oe kebah ku aku ala de melo oda tu dopla dopla pa phla sa me o jan ne mab singa college johpo university a johpo a wa se the hi kloi je ba me me ta ka ra sa la kam la kha sa jai ne ta do ne a phu o weda me to o ba ne puak ka tu su we ra metadata nyo sikobane lo no ta ko to ma ta ge ta klo ne no ji to kwe ko kho phe thong than le ataku ba ku feru ba ta le kho phlo to ba no do ta ka te ja le no ae do no ji to kwe sik ko เอดอมาลอมากวิเวปรโอเวด้าเลก็คบเพทองข้าลอคีเลอพอปลีดกันเนี่ยซื้ตัโอดกตาขวยตายหาเลยแต่ขีมีม่ต่เสกมีเดียกเนี่ยอยากจะไปที่น้องพาแล้วเนาะกาจัดนายทุนผูกขาดก็เจี๊บผู้ธนี่ยรอคตมยมาดตเตกวเวดาเปลาเบลล์อครบเบลล์อเจี๊ย เปรดถึกทุกเพลศาสตะเซบาตุดนี่เปิบาว่ามีก่อนแจกสัวเซผีนะตะละเซผีเนปะกะลุขะอะบอเคียบราบุจวาตะฟุตะทาเคนละเคจิดะตะอะตะออลอะอุลกะจเตปุละอุลเช่ผาดุปุดะแลหลอหลอกุดอเบญะเนเซผีเมเปือละอะอุดะตัสโตะกะหมอปัวกะกบรอเตเนเนาะ ปกติมาเทตกาล้นกอุ้บลไปดูอ่ะวันใดดูเลอตาปาพลาทเขสาจะอีเดอทอดดาไปดุนอหราคุยไปดูเลยเพื่อละอัลอัตบลือตาพูดหลอมมาเนอู้เว่ได้เปืออตาบลืตาพูดละหลอมมาเนอู้เว่ได้เสือถูกทอดเวจปาพูดทอดจเดอดิสก็มาหาวเวไปดุดผือขอบลุลือไปดุดผือ กว่าแม่แม่กูจลดให้ไฮเวตาขวยตายาเลยนะก็พ่อตามาโกเจแล้วก็เจ้าเต้ปูอาเจีแต่ยาสิ่งาลาอันลอเวลาโปรเจ็คผ่านด้กผ่านด้วเนี่ยปากกาเขินนี่ขวอยยาเละกันเลยทุกตอดก็เปือตอบาแต่เนบาแบบกันต่มาดอว่วแต่ไหรอบ้านในเวททอบนโบยุคอสาเเ่าเลยเตอร์เมตเตอร์คีเมคีนี่ตื่นเริ่มมชาติงิอีอื အဝဲနဲ့တာလပဘာနာပိုက်တဲ့တာကစောချေတော့ရပိတ်နော်ဖာကြီးအဝဲနဲ့မေတ္တာမေတ္တာတော်လို့တော့ဝဲကညဖုက္ခရိညာတော့ဘုရကညဖုလကော့ချတဲမီကကောလာမီကစူလီမီတော့လကောတီကောကမီကခရိညာကော့ချတဲတဥ္စာညတဲထဘူလပူလာအပကော့ချတဲပူအူစာကလာနော်ဘကတဲမလွိကသစ်သေးမော်တမေကောခို့ပါနော် ဒါတော့မေလုတ်မေပတ်စီကိုဘတထေဖတ်လို့လောဖော်ပလီဝေဒါစာကလူရဘကတဲမလပီယာအားထေဖတ်လို့ဘကတဲမစီပီအထေဖတ်လို့ဘကတဲမလခီပါဝါထေဖတ်လို့ဘကတဲမလပေါ်တော်ထော်လရေနော့ဆိုဖတ်လို့ပရာလူဂါလောမနေချေတယ်ဘဒုတ်ကပတ်လဲဝေလဲချေမနေထွဲတယ်ဘဒုတ်ကပတ်လဲဝေဒါလဲထွဲပမ်းတာတည်းလဲဘဒုတ်တားကဲလူကဲခုခဲလနဲ့

दो प्राला अल आ त दोने ताते जातो तोला अल आ सिवाये मुक्लो वे क्वा लो पोगु वे दुने पा फोदो फा स पुदो दु ओदो वेरा ता को तो ट्रा था नी ला आ वे ने ता मिरा तो ता गसो द ते जाय बा ते बेठी नो फा चलो वा जे रो हेते ता गसो द ती खोर बेठी नो फा दिसो ले पर दो वे गनो फो पो ले मि खपरा ला पो ले मि चोख लोक लाना के ปะกบเสียาคลื่นงเรืออีดอเปตนบ้ลอกเต่าหรือัวอาบอุูเดรอว้ได้เมตาเลยูดอตาป่าทะเลเออด้ปลาทอเลยังมีกิพุดกยคือสัตสสกนีนลอนนโอเคตาเป็ที่นพาอากาเตยม่ติมีไม่วดทีรุกอสซเนลอนเนาะนักเดินขาบัคข้าจักจนักสเก ว่ามาที่รูปก็เสร็จด้วยอัจฉุกบะหลอคือตะเกตะขาแล้วป่ะปพโรธาเสพแต่นี้ใหญ่ไปที่จิรหลอเขมชิกะอารอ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 ตุฏฐะและฉัฏฐนิเวระกกขหลอโอเวราละอล็อตติศีละป่ะเนาะกะนะเมที่ออหลอปูเวกันเมืองเนาะ ตับเปรอบลดดอตาดีเบปพูเนบากบ้าหมือะตากลืก็ลอกย่าไมอบ้ามาลก็ชอช่วเจอตัอปยชอช่วเจอปลาละเปพลนาบูเล่ตตนีชิอาชิอาเนี่ยก็มาเจอได้ปลาหุดอดุยปจะดุยพอเราจะมเซพูบาปพลนมีคนเซอหรอแหดอเวลาเป็นดดพนผู้กรอจะแตุยด้แวดอกกับปพลัน ก็ชอบอะกเปดดลแลสอดดีสอดเลก็อุตที่สอดติดสอดม่แไม่บ้านนี้่ตาขวิตาอยากตัวบคอมินผานดูเลก็จะแต่ผูบติวเวษาเพื่อะไรก็อยากอยากเลดผ่าคอบเลอเลบาลุยกาตาโตากรมคอโ้นอดอกเวสียาเล่นะเต็มดีสอเต็มก่อนด้อตาเปที่นอผาอากาเตอที แม่ดอกเวกชกมูเจีแต่โชกมูบาดึงแต่สิ้นาเบม่มย่าได้ปูบย่ากวาดางซออชู่หนอตเยอเปียทบเปียเดอะอัลลูลอเวอสะเคลชเสมอจะเสบดอกเวเสนอะเสมอตะบุนอเจีบ่ละตมีบ่ละอเมียตเมียถ้าเริ่มชั่วโมงลูกเว้กว่าเนอกปกตมาเจ้าเต้ก็เว่สมัาร เอาสมการมาตั้งให้พัลา,าสมการต,ดต,ดารตาาัดทูตัดดัวสิรพัมาแต่บัขชิตเลยอาตปูดสืมุดโดวัวเนาะตะตููดสืมุดโดักว่ากระโดดตพูดอเนี่ยไม่เปล่าละเอ็นนุทปราสาสิกนัก็น่าเบเนาะบัขะเวลามาบุูม,มาพูดเทลิตาเลยนุทรปราสาปูสิรพ ตที่อับเดือพบ่ตัวอบ่ะอตับดตพูดตื้ได้เลยตือแล้วคน่ลอเบอร์มันดืออือันตาสู้ตาขมลอมาเปมอนกักไใ่อ้ดีดีอไบเตเราอัดนหล่หลุนบบิ๊กปอมตาส้ตาขมเฮ็ปาคือได้พิงัตัพูหลักๆเคลยกียนี่อัดีกับพัดโดนเนี่ยไม่เวดาตแต่แตเแทพลุพลุลึกคือกี่ยากกีที่ก็บาะ นอเปลวด้ตากตะคเกร้สารกว่าฮะก็เคยให้ื้นเวดากอนเจ้าเตะฮอกคู so ่ก็เปียรออธิปไตยเพราะคนรอแผ่นดินไทยป่าโอดิ่พื้นแต่จะลุย่ารีดดุดดม่ะดอกบูวนอไม่เปลากูบกรูสิดอเมเซกอเปล่าละอาอดต้โซตากระม่อะสงด้วยพะกูเสกตูเนี่วะ atte te plus plus met ober ma jai ko chote ne bar he loe pual a kone de bloc ke bloc ke ne a bloc relen ne qualitas so te so ye jimme te na thoda tel ba do we no a foda ne pu a fu chi we le cheton na ri khe ne communique ne ka per ta le ko chote pu no ta dikane ka per ta le ko chote pu dot mille democracy le a ordre l'ordre par le bas ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਤੋ ਉਲਬਾ ਮੋ ਪੱਕੇ ਤੇਲੂ ਲੋ ਲੋਕ ਪ੍ਰਾਤਗਾ ਖੋ ਤਾਰੇ ਤਕਲੇ ਨੋ ਨੋ ਕਰਿਆ ਮਾ ਦਾ ਗੀ ਮਾ ਤਾਲੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਗੀ ਬਾਮੇ ਬਾਨ ਗੇ ਮੂ ਨੋ ਲੋ ਨ ਪਰਮੇਨੈਂਟ ਨ ਤੁਮੇਨੈਂਟ ਨ ਸੋਕ ਮਾ ਮੇ ਤੋ ਕੁਆ ਹੁਰਮੇਰ ਬੂ ਤੇਲੋ ਕੁਆ ਗਰੇ ਵੈ ਚ ਇਨੇ ਤਸਾਰਾ ਖਾਤੀ ਸੋ ਸੋ ਦੋ ਵੇ ਪੱਕਾ ਬਾ ਪੋਟ ਕੁਏ ਲੋ ਤਾ ਉਸਾ ਖਸੂਨਿਆ ਖਸੂਨਿਆ ਨੋ ਕਮਿਨਿਟੀ ਦੇ ਗ ਚੋਥਰਾ ਬਤੋ ਤਮੋ ਲੇ ปัวเลอะโดเนตาเทศรตุสบาปัวเลอะเกโดเกเถอดอกตุดเจนาเกบาตาฉติมาเนออโดปัวเลอะเกซิครุปผาดโลบาตากุนเนอะครุปโกเจครุปเฟดบาปาคู่ท่อลอซะดอสู่ท่อเวอะมีนะกระสู่ดมีจาละจาเลเนดลอบาเวระเนเปเปถินอพากว่าพราลีเนตาปะญุกว่าสุมเมตาดุเลลอกะละกะเจลออะโคตะเน အမေကတရဒတလအဖူအဝယ်တလဝယ်စစ်စူးနဲ့စူးရတစွတ်ကွယ်လှတီဖုကဖို့ဒို့အိုထရဒေနေတော့ဝယ်တီဖုကဖို့သာတခလာတာကလူကလွာလော်လက်အန်တာတမန့်ကွန်ပလက်စ်တခနဲ့ဒါကမဟာကို ठी ကောတဲ့တခနဲ့ဒါအတပလည်းနော်အလူဒိုရ ठी ကောရဦးဒိုဒူဒော်သလား ตาเหนนลยป็นทีูดอดุดอเทาหอสาเมล่คอร์ัปชันไม่อดเลก็จเตะปุ่นกมาเอเทเมลกวกอริโบิดเดนัเกินนกจะเตเลทตังเสบบําดาดุเลยอดคอร์ัปชันสาธเละก็ทีดตึนลตาูนอนอเอเินียตาเป็ดที่นอะดอกวทอดาาสิบ้เมจ อาการหนวก็สู้กตายสู้ตากเวลก็เกิดสู้ก็เสียก็บาดหินวอ doctor ข่าเลยปดนเนเชลลมีเอลออรอเลกับเพลย์เวด้าตั้สู้ท่อเวด้าตากลักลัวรอดตัดโดแพ้ดนรูดโดแพตักตัวตาจีอัลล็อตัดไครเนยสามารถอดีที่สุดกับพอเท่ากันีปนาวุธดูหลอก็เตะเราตั้งรมได้ดูเหรอเนี่ยบีบูรีก็จะเตะปุ๋มดอกเวก็เงยหูเสกวาดออกไปที่น้องผ nato ba qua lo ba cái lúc khác rồi thì được coi thì mang này bị bù được mỏi bùa thì coi lọt ti lọt chế mà đâu đi vậy thì mấy bì bù đó thì này so với giờ phụ ma người đàn nó khi cái tem mà bấy lọ xịt đầu với cái nhọc của để ô chuốc lên bây giờ ta dùng cho bạc à